มาครับพามาชมนะฮะ โตโยต้าฟอร์จูนเนอร์ติดตั้งฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มไทเทเนียมเซรามิก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าติดตั้งแล้วนอกมืดในสว่างเป็นยังไงนะครับเลือกบานหน้า 60 นะครับเลือกรอบคัน 80% ครับ นอกมืดในสว่างประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะติดฟิล์มเราต้องทดสอบเรื่องการกันความร้อนนะฮะ ให้ลูกค้าเห็นชัดนะครับของเดิมกันได้แค่ 72 นะตัวใหม่ติดเข้าไปแล้วเป็นยังไงครับ แสงส่องผ่านนะครับประตูแสงส่องผ่าน 10 กว่าๆนะฮะ 10.3 แสดงว่าเป็นตัว ทึบแสง 80% นะครับตัว อันนี้ฮะ UV นะฮะ UV 100นะฮะกัน UV ได้ 100% เลยนะครับแล้วก็ลดความร้อนรวมได้ 99 นะครับความร้อนส่องผ่านได้แค่ 1% นะครับเพราะฉะนั้นติดแล้วไม่ร้อนแน่นอนนะครับสำหรับฟิล์มตัวนี้ภายใต้แบรนด์ Wynnone ไทเทเนียมเซรามิกนะครับตัวท็อปเลยนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวพามาชมนะฮะภายใต้แบรนด์นี้ฮะที่เราคุ้นเคยกันนะครับ เป็นฟิล์มอเมริกานะฮะใครสนใจ Walk in หน้าร้านนะครับติดตั้งได้เลยใช้เวลาไม่นานนะครับตัวนี้รับประกัน 8 ปีครับ